ก็สวัสดีครับ เจอกัน ขากลับนะครับ ขากลับเราเลือกลง ทางเด่นหญ้าขัดนะครับ เส้นทางก็ได้เห็นธรรมชาติ มากกว่าทางปางวัวนะครับ ก็จะเห็นป่าสน ตอนนี้เราอยู่ดงป่าสน เห็นเดินตาม สันเขานะครับ ซึ่งป่าสน เมื่อกี้เราเดินผ่านแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวเรา จะเดินผ่านอยู่ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ลัดลงไปเรื่อยๆนะ จะได้ทานข้าว ด้านซ้ายนี่จะเป็นอำเภอเชียงดาวครับ จะค่อยๆลาดลงไปแล้วครับตอนนี้ ด้านขวานี่จะเป็นนาเราใต้นาเราเหนือที่เป็น ที่ตั้งของ ระเบียงดาวในโซนนั้นนะครับ เส้นทางก็จริงๆ เราเลือก ขาลงเพราะว่าจะได้มีเวลาที่จะ ได้ดูวิวนะว่าถ้าเราเลือกขาขึ้น ไปเนี่ย เราจะต้องเร่งขึ้นไป ใช้เวลามาก เราก็จะผ่านวิวพวกนี้ไปฮะ นู่นครับ ยอดดอยสามพี่น้องอะที่เราอยู่บน ยอดดอยหลวงแล้วเราเห็นลงมาเป็นสามพี่น้องนะครับ สูงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา เดินไปทาง สันเขาไปเรื่อยๆนะครับ ด้านซ้ายเป็นป่าสนครับ อันนี้ก็ป่าสน เราก็เจอ ลูกหาบนะครับ เป็นระยะระยะเราก็ต้องหลีกทางให้เพราะลูกหาบคนหนึ่งเนี่ย แบกน้ำหนัก 20-40 กิโล โอ้ไม่น่าเชื่อครับว่า ตอนเช้านะฮะเราอยู่บนยอดดอยเนี่ยอากาศยังหนาวอยู่เลยฮะ ตอนนี้ เริ่มกลับสู่สภาพความเป็นจริงฮะ ร้อนแล้วครับ อากาศร้อนแล้ว ก็จะมีร่องรอยของไฟป่าตอนหน้าร้อนนะครับสังเกตดูนะว่า เป็นไฟที่ชาวบ้านเขาจุด แล้วมันลามขึ้นมาจนติด เนี่ยครับเป็นตอไม้
ต้นสนเป็นมะเร็งพี่
มันท้องเหรอพี่ เป็นอย่างนี้นะเมื่อกี้ที่พี่บอก
ต้นสนเป็นมะเร็งอาจจะโดนอะไรไม่รู้กัด
อ๋อมันเลยป่องออกมา
มันเกิดการอักเสบ
ค่ะ ดูหน่อยสิ เปล่าพูดจะ ถ่ายทำนิดหน่อย